สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับคลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดที่เข้าฉายในประเทศไทยไปตั้งแต่สัปดาห์วันพฤหัสบดีที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกและเป็นเรื่องที่สองติดต่อกันของพระเอกอนันดาเอเวอริงแฮมนะครับที่พี่โอเคยทำคลิปไปแล้วว่า เดือนเนี้ยสองเดือนที่ผ่านมานี้มีดาราสามคนที่สร้างปรากฏการณ์เหมือนชื่อหนังเลยเป็นสถิติของปีนี้เป็นคนแรกก็ตั้งแต่นาตยาจันรุ่งที่แสดงทั้งเรื่องสะพานรักสารสินแล้วก็ทั้งเรื่องทิดน้อยแล้วก็มาอนันดาเอเวอริงแฮมนี่แหละมีมีหนังสองสัปไม่ใช่สองสัปดาห์ติดกันเท่านั้นนะครับคนแรกนาตยาจันรุ่งสองสัปดาห์ติดกัน เรื่องสองเรื่องแรกและอนันดาก็สองเรื่องติดกันเหมือนกันแต่อนันดามีสถิติอื่นคือเขาเป็น ดาราที่แสดงหนังประจำเดือนครับก็คือมกราคมมีทิดน้อยกุมภาพันธ์มีเรื่องนี้ Resemblance ปรากฏการณ์นี่แหละแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีขุนพันธ์ภาคสามร่วมกับมาริโอเมาเลอร์ด้วยและมีอีกคนหนึ่งที่พี่โอไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคนนี้ รูเพิร์ตกรินท์ครับเราได้เจอเขา สัปดาห์เดียวกันเข้าถึงสองเรื่องก็คือ Knock at the Cabin หรือเสียงเคาะที่กระท่อมเข้าพร้อมกันกับ Harry Potter ภาคห้า ภาคีฟีนิกซ์ครับ พี่โอพยายามจะคุยอะไรเรื่อยเปื่อยเพื่อให้คลิปนี้ออกมาค่อนข้างบันเทิงสนุกสนานเพราะว่าเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเครียดมากนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Resemblance หรือปรากฏการณ์นำแสดงโดยพระเอกอนันดาเอเวอริงแฮมนี่แหละนอกจากนี้ก็ยังมีคนที่พี่โอรู้จักมี เอ่อแท็กพรันยูนะครับที่พี่โอเคยถ่ายรูปคู่ด้วยรูปหายไปในบนไลฟ์กับเฟซเก่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงนะเรื่องนี้สรุปแล้วว่าเรื่องเขาต้องการสื่ออะไรเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรจบยังไง เดี๋ยวพี่โอจะค่อยๆเอามาคุยถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปคุยแรกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็แล้วกันนะครับอย่าถือว่าเป็นคลิปรีวิวหรือคลิปวิเคราะห์แยกแยะ อะไรเลยเพราะว่าพี่โออาจจะมีความสามารถไม่ถึงที่จะเข้าถึงสิ่งที่เขาต้องการสื่อได้ มีคนที่ไม่เข้าใจยิ่งกว่าพี่โออีกก็คือเสียงกลนดังลั่นเลยแล้วก็มีบางคนลุกออกจากโรงเรื่องนี้เขาโฆษณาไปว่าเป็นหนังอีโรติกดราม่า หนังอีโรติกก็คือโป๊เปลือย มีฉากวาบหวิวมีฉากเซ็กซี่มีฉากแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลนะครับพี่โอจะไม่พูดที่มันเฉพาะเจาะจงมากเพราะว่าถ้าเจาะจงมากแล้วคลิปมันจะลง TikTok ไม่ได้นะครับพี่โอต้องลงทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อย่าง คำว่าสิ่งนั้นเนี่ยพี่โอจะใช้คำว่าสิ่งนั้นแทนก็แล้วกัน <laughs> สิ่งสำหรับการแทนคำว่าสิ่งนั้นนะครับเรื่องนี้ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะถ้าทำอีโรติกดราม่าแล้วใครๆก็บอกว่ามันมันเห็นอะไรอะไรหมดเนี่ย มันก็น่าจะติดเรท ที่เกินยี่สิบ ยี่สิบบวกอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันได้แค่เรทสิบแปดซึ่งพี่โอดูแล้ว ก็ลงความเห็นว่าเห็นด้วยกับเรทสิบแปดเพราะว่าหนังมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหนังยั่วยุอารมณ์ทางเพศในความตีความของพี่โอเองนะ ใครอาจจะตั้งเป้าว่ามาดูกับพี่โอเห็นนะหนุ่มสาวน้องนักเรียนมัธยมคือหนังเรื่องนี้พอได้เรทสิบแปดปุ๊บนักเรียนมัธยมตีตั๋วดูได้เลยไม่มีการตรวจบัตรนะครับก็เป็นข้อเสียของเรทสิบแปดซึ่งถ้าเรทสิบแปดแล้วเนื้อหามันเหมือนยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเด็กๆสิบสาม สิบสี่ม.ต้นเขาก็มานั่งจูจีมานั่งอะไรกันดูได้อยู่ดี นี่เป็นเรื่องที่ พี่โอ เคยต่อต้านแต่พอพี่โอพูดว่าพี่โอต่อต้านแนวคิดของพี่โอเนี่ยก็โดนต่อต้านมาว่า มันยุคสมัยไหนแล้วมันควรจะปล่อยให้เด็กได้เรียนรู้อะไรด้วยตัวเองนะครับก็ให้เด็กไป เจอเองนั่นแหละพี่โอก็ไม่ว่าอะไรเดี๋ยวนี้เห็นเด็กมาดูหนังผู้ใหญ่แล้วเห็นเด็กจะทำอะไรกันที่ ที่นั่งโซฟาพี่โอก็เฉยๆนะครับไม่ไม่ไม่อยากบอกเราว่าเห็นอะไรบ้างแต่ก็ ปล่อยผ่านไปก็แล้วกันเพราะว่าเรา <laughs> เดี๋ยวจะเหมือนเหมือนอารีนาแกลนว่าลีโอนาร์โดว่า อายุมากไม่อยู่ส่วนอายุมากอะไรประมาณนี้ในเรื่อง Don't Look Up นะครับเพิ่งดูเมื่อคืนใน Netflix เดี๋ยวพี่โอนอกเรื่อง เรื่องนี้เป็นผลงานของพี่ต้น พี่โอดูในเครดิต เขาเขียนทอมนะทอมจุมพจน์นะครับก็คือชื่อภาษาอังกฤษเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นอกจากนำแสดงโดยสองคนนี้ที่พี่โอรู้จักแล้วยังมีครูนุ้ยบอกว่ามีเจจินไตด้วยเป็นตำรวจ ก็แปลกอะ ตำรวจหน้าฝรั่งฝรั่งแล้วก็เจ้านายเขาก็เป็นฝรั่งหน้าเขาฝรั่งมากเขาคุยกันภาษาไทยในขณะที่อนันดาเรารู้ว่าเขาเขาถือสัญชาติไทยหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นฝรั่งเศสลาวนะครับ เขาน่าจะถือสัญชาติไทยนะแต่เขาพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องไม่ได้พูดภาษาไทยเลย มีแต่หน้าฝรั่งเนี่ยที่พูดภาษาไทยแล้วก็มีผู้หญิงที่ยอมโป๊ในเรื่องนี้ หลายคน ก็พูดภาษาอังกฤษบ้างไทยบ้าง ด้วย คำพูดบทสนทนาที่ฟังแล้ว พี่โอไม่รู้จะไม่รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะใช้คำใช้ภาษาที่ดูไม่ค่อยเหมือนคนปกติพูดกันหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นความตั้งใจก็ได้ถ้าหนังเรื่องนี้พี่โอจะจัดอยู่ในหมวดแฟนตาซีด้วยก็น่าจะไม่เกินความจริงเท่าไหร่คลิปนี้คงจะต้องขอสปอยแหละเพราะว่าเราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ถ้าเขาจะทำหนังที่มันตีความยาก ตีความได้เฉพาะคนบางกลุ่ม เฉพาะนักวิจารณ์เท่านั้น ก็ทำไมไม่ทำหนังแบบ home theater เรียกนักวิจารณ์มาดูที่บ้านไปเลย ไม่ต้องมาฉายโรงให้คนทั่วไปเขาได้ถกเถียงกันอย่างนี้นะครับ ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เพราะบางทีคนที่ดูแล้วตีความไปแตกต่างจากบรรดาคนเหล่านี้เนี่ย ก็จะถูกต่อว่าถูกดูถูก ถูกบูลลี่ พี่โอก็ไม่เห็นด้วยกับการทำหนังแล้วไม่สื่อให้คนจำนวนมากเข้าใจ พี่โอไม่ได้ว่าพี่ต้นจุมพจน์นะครับ พี่โอว่าเรื่องอื่นๆ เพราะว่าพี่โอก็เป็นแฟนของโกฟิล์ม เป็นแฟนของโกแก่ กินอร่อยมาตลอดเลย เป็นคนชอบถั่วมาก ก็ ดีใจที่โกแก่ โกฟิล์มทำหนังด้วยนะครับ เรื่องนี้ พูดถึงเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆก็คือ กล่าวถึงความสัมพันธ์ของคนหลายๆคนมีอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อความมักมากในเรื่องนั้น ไปยังบุคคลต่างๆ คือไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไปใส่สามีไปใส่เพื่อนชาย แล้วไอ้สองคนเนี้ยก็ไปใส่นู่นใส่นี่ จนในที่สุดเชื้อเนี่ยมันก็แพร่ไปทั่วไปหมด แล้วมันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดก็คือทุกคนที่ได้รับเชื้อนี้ไปแล้ว มีความต้องการมาก แล้วก็ สุดท้ายก็อยากเข้าป่า ตอนแรกพี่โอก็นึกว่าเป็นพวก outdoor ไปทำอะไรกันในป่า ก็ไม่ใช่นะครับ สรุปสุดท้าย สุดท้าย แต่ละคนกลับเข้าไปเพื่อคืนร่างสู่ความเป็นธรรมชาติ ตีความอย่างนี้เหมือนกันไหม พี่โอคิดว่ามันเป็นการ ผู้กำกับน่าจะตีความว่าการกระทำเช่นนี้แหละ คนที่ หมกมุ่น คนที่ทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งเหล่านี้ อย่างถึงที่สุด ในที่สุดก็จะบรรลุธรรมเช่นเดียวกับผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งเขาเอามาเปรียบเทียบกันตอนต้นเรื่อง ผู้ปฏิบัติธรรมวิปัสสนานั่งสมาธิคือ อดทน อดกลั้นข่มจิตข่มใจ ก็บรรลุธรรมในทางหนึ่ง ทางนี้ก็บรรลุธรรมในทางหนึ่ง ก็เหมือนชื่อหนังอะ ชื่อหนังก็คือ Resemblance แปลว่าความคล้ายคลึงกันที่พี่โอเปิดอีกมา ที่จริงก็ลืมถามครูนุ้ยนะว่า <laughs> มันมันแปลอย่างที่พี่โอแปลนี่ถูกต้องไหมนะครับ ว่าเปรียบเทียบกันว่าทั้งสองกลุ่มนี้ ทุ่มเท ในการกระทำ แต่ตามที่วิถีทางของตัวเองที่สุดก็บรรลุธรรมได้เหมือนกัน แต่พี่โอไม่ชอบตรงที่ทางฝ่ายนี้มายุ่งเกี่ยวกับทางฝ่ายนี้ และเห็นว่าทางฝ่ายนี้สุดท้ายก็ ยอมใจให้กับฝ่ายนี้ ไม่รู้ว่าผู้กำกับ เขาได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาเอ่อได้ปฏิบัติธรรมจริงหรือเปล่าพี่โอว่ามีหลายข้อที่มันไม่ตรงนะครับ อย่างเช่น จิตเป็นของร่างกายเนี่ยพี่โอก็ว่าไม่ใช่ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจตรงกันหรือเปล่าหนังเรื่องนี้สำหรับพี่โอแล้วไม่อีโรติกเลยดูแล้วเพื่อปลงในสังขารนะครับเห็นร่างกายเห็นเนื้อหนังเห็นการกระทำของมนุษย์ที่ทำต่อกันแล้วรู้สึก รังเกียจขยะแขยงเสื่อมต่ำตมโสมม ทำให้ เรารู้สึกปล่อยวางได้หนังเรื่องนี้น่าจะให้พระเณรให้ผู้ปฏิบัติธรรมผู้ทรงศีลทั้งหลายทั้งหลายดูน่าจะช่วยเหมือนกับการเพ่งกสิณเพ่งอสุภะเหมือนกับการเพ่งซากศพนะครับดูแล้วก็ไม่เกิดความเจริญใจใดๆดูแล้วก็เกิดอาการปลง น่าจะเป็นหนังเพื่อการศึกษาธรรมะที่ดีเรื่องหนึ่ง ตามความคิดของพี่โอนะครับ ก็พี่โอก็เห็นว่าหนุ่มสาวที่เขาตั้งใจมาดูวาบหวิวมาดูอะไรพวกนี้เขาก็ไม่จะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเลย แต่เรา ผู้ปล่อยวางทุกอย่างแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเออเรื่องนี้เขาน่าจะตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อการนั้นมาเพื่อการปล่อยวางมากกว่า ครูนุ้ย กับพี่โอคุยกันเรื่องสรุปแล้วหนังต้องการสื่อว่าไม่ให้คนเที่ยว สัมส่อน ไม่เลือกหน้าแบบนี้หรือเปล่า พี่โอเห็นว่าไม่ใช่นะเพราะว่า ก่อนที่เขาจะกลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยเขายิ้มแย้มเขามีความสุข พี่โอว่าเขาน่าจะใช้สิ่งนั้นเพื่อการบรรลุธรรมตามวิถีของเขามากกว่า นะครับ ก็คิดเห็นประการใดก็มาถกเถียงกันได้ส่วนความชอบความพึงพอใจที่พี่โอให้กับเรื่องนี้ เอาเป็นว่าพี่โอให้คะแนนตัวเองที่ดูหนัง ได้ครึ่งครึ่งกลางๆดูหนังแล้วไม่ค่อยเข้าใจแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็ให้เท่า ให้เท่ากับเรื่อง <laughs> ให้เท่ากับที่เคยให้เรื่องเวลาพี่โอให้ห้าเต็มสิบครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้พบกันใหม่คลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณไมค์ไร้สายจากน้องคเนเลท่อด้วยครับ สวัสดีครับ